โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ แบบฝึกหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูข้อหนึ่งก่อนนะครับ สามสิบหก x กำลังสองลบสี่สิบเก้าเนาะ จำได้ไหมที่พี่บอกว่า โอเค เราบางตัวเนี่ยเราสามารถมองให้มันกลายเป็นกำลังสองได้เลยนะครับ อันนี้เรามองให้เป็น หก x ทั้งหมดยกกำลังสองได้ไหม อ่า ก็ หก x คูณกันสองอันสองตัวใช่ไหมครับ ก็เป็น สามสิบหก x กำลังสอง โอเค เรามองได้นะครับ ส่วน สี่สิบเก้า นะครับ เราก็มองเป็น เจ็ดกำลังสองได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ต้องแม่นนะ แม่นว่า เอ๊ะ ตัวไหนยกกำลังสองได้เท่าไหร่นะครับ สองกำลังสองเป็นสี่ สามกำลังสองเป็นเก้านะครับ สี่กำลังสองเป็นสิบหก อ่า ถ้าใครคล่องหรือว่าแม่นแล้ว เราสามารถมองแบบ รึบเดียว เรามองออกได้เลยนะครับ อย่าลืมไปฝึกท่องกันด้วยนะ โอเค อันนี้เราก็มองเป็นตัว หน้านะครับ อันนี้เราก็มองเป็นตัวหลังนะครับ เพราะนั้น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังถูกไหมอ่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะครับ ตัวหน้าคือ คือ หก x นะ ตัวหลังคือ เจ็ด นะครับ อ่า ก็เป็น หก x บวกเจ็ด แม่เรียบร้อย แยกตัวประกอบเสร็จแล้ว จุดประสงค์หลักๆก็คือหนูต้อง ท่องสูตรให้ได้ครับ ที่เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ ต้องท่องให้ได้นะ สูตรผลต่างยกกำลังสองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนี่ย หนูต้องมองตัวพวกนี้ให้ออกนะ มองตัวพวกนี้ให้ออกนะครับ นี่นะ มองให้ออกว่าเป็นเจ็ดกำลังสอง มองให้ออกว่าเป็น หก x ทั้งหมดยกกำลังสอง ต้องมองให้ออกนะครับ อ่า นี่เป็นทริคนะ โอเค ต่อไปข้อ ข้อสองนะครับ อ่า ข้อสองนะ เราต้องมองตัวเลขให้ออก ถูกต้องไหม สิบหก a กำลังสอง มันแปลว่านะครับ แปลว่าเอา สี่ a ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งมันเท่ากับ สี่ a คูณ สี่ a แบบนี้ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบหก a กำลังสองเนาะ อ่า เรามองแบบนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ เก้า นะครับ เก้า นี้นะ เราสามารถมองให้มันกลายเป็น สามกำลังสองถูกไหม สาม สาม เก้า นะครับ อ่า มันคือ สาม คูณกับ สาม แบบนี้นะ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเราก็มองเป็นตัว หน้ากับตัวหลังได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นตัวตัวหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นตัวตัวหลังนะ อันนี้เป็นหน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองถูกไหมครับ สิบหก a กำลังสองลบเก้าเนี่ยจะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณด้วยอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เขียนตรงนี้ให้ดีกว่า ก็จะเท่ากับ สี่ เอ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแล้วก็ลบด้วยสามกำลังสองเนาะ อ่าเขียนย้ำให้อีกทีนึงว่านี่คือตัวหน้านะครับเขียนย้ำให้อีกทีนึงว่านี่คือตัวหลังนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะครับ อ่าเท่ากับสิ หน้าคือ สี่ เอ นะครับลบด้วยหลังหลังคือสามนะครับหลังไม่ใช่ลบสามนะหลังคือสามนะครับ คูณด้วยนะครับ หน้าคือ สี่ เอ บวกด้วยหลังหลังคือสามนะครับ เรียบร้อย อ่า พอทันไหมเอ่ย ที่ไปไวไปบอกได้เลยนะครับบอกได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกข้อสองเนาะอ่ะต่อไปข้อสามเลยขออนุญาตไปข้อสามนะครับ อ่ะข้อสามดูง่ายขึ้นละแต่ว่า อ่ามันอาจจะมองเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะแต่ว่าเรามองมองง่ายขึ้นนะครับ เราเวลามองเนี่ยเราจะต้องมองก้อนนี้ให้เป็นทั้งก้อนว่าตัวก้อนหน้าถูกไหมก้อนนี้ก็จะมองว่าให้เป็นก้อนหลังได้เลยนะครับ อ่าวิธีทำเนาะ ก็จะเป็น หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองใช่ไหมครับซึ่งเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังพี่จะพยายามเขียนสูตรอันนี้ให้หนูเห็นบ่อยๆนะจะได้จำได้นะครับ อ่าซึ่งเท่ากับอ่าเราได้ก้อนหน้าแล้วคือ สาม เอ็กซ์ ลบห้าใช่ไหมครับ สาม เอ็กซ์ ลบห้านะลบด้วยหลังอันนี้พี่แนะนำนิดนึงนะครับเวลาหนูเขียนที่เป็นอ่าไม่ใช่ตัวเดี่ยวๆนะครับ เขียนให้มันเป็นก้อนเนี่ยหนูใส่วงเล็บไปเลยก็ได้นะครับ ก็ใส่วงเล็บปีกาใหญ่แบบนี้นะก็คือเปลี่ยนจากวงเล็บอันนี้ให้กลายเป็นวงเล็บปีกาครับ หรือใครจะเขียนเป็นวงเล็บซ้อนวงเล็บเลยก็ได้ครับ แล้วก็ลบด้วยหลังเนาะก้อนหลังคือคือ x บวกสามนะครับ คูณกับนะครับ หน้าบวกหลังก้อนหน้าคือ สาม เอ็กซ์ ลบห้าเนาะก้อนหลังคือ x บวกสามนะครับอ่า แล้วก็เคลียร์ก้อนที่อยู่ในปีกกาก่อน นะ กระจายลบเข้าไปนะครับอขออีกสีหนึ่งละกันนะอันนี้กระจายลบเข้าไปอันนี้กระจายบวกเข้าไปนะครับอย่าลืมนะตรงนี้สำคัญมากนะครับ อันนี้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบห้านะอันนี้ก็กลายเป็น พี่ขออนุญาตไม่ใส่เป็น วงเล็บให้แล้วนะครับ เพราะว่าเรากระจายลบเข้าไปแล้วนะนี่ก็เป็นลบ x แล้วก็ลบสามนะครับ ปึ๊บลบห้าแล้วก็บวก x บวกสามแบบนี้นะครับ อืม ซึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบ x ใช่ไหมนี่เรามองทีละคู่เนาะเอา x กับ x มาบวกลบกันนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ x มีค่าเป็น มีค่าเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับลบห้าลบกับสามมีค่าเป็น ลบแปดนะครับคูณด้วยนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกกับ x มีค่าเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับลบห้าบวกกับสามมีค่าเป็นลบสองนะครับ อ่าแล้วก็บอกอีกอีกอย่างหนึ่งเผื่อการงงพวกเราครับเวลาหนูเอาไปใช้แล้วเนี่ยอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ ลบ x มันได้ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมพอเราทำการลบกันเราก็ฆ่าทิ้งนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการเช็คนะว่าโอเคเราใช้ตัวไหนไปแล้วบ้างนะครับลบห้าลบกับสามมีค่าเป็นลบแปดโอเคเราใช้ไปแล้วแบบนี้เนาะ มันทำให้เรา รู้แล้วอ๋อโอเควงเล็บนี้เราใช้หมดแล้วนะครับจะได้ไม่เอาไปซ้ำนะครับ เพราะว่านี่เป็นประสบการณ์โดยตรงของพี่เลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราแก้อ่าพวก ดีกรีสองอะไรพวกนี้นะครับพวกผลต่างกำลังสองกำลังสามเนี่ยบางทีตัวแปรมันเยอะนะครับข้างในบางทีเขียนซ้ำคิดผิดเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อสี่นะ สองพันหนึ่งกำลังสองลบด้วยหนึ่งเก้าเก้าเก้าทั้งหมดกำลังสองนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับถ้าสมมติทั่วไปถ้าเราไม่รู้เนาะว่า โอเคมันใช้ผลต่างกำลังสองสูตรแทนได้เลยนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องไปนั่งกดเครื่องคิดเลขใช่ไหมที่เป็นแบบว่าสองพันหนึ่งคูณสองพันหนึ่งแบบนี้ครับบางทีเราอาจจะต้องไปนั่งคูณแบบนี้ในใจนะครับ อาจจะไม่ในใจอาจจะต้องทดเลขเลยนี่แหละเพราะตัวเลขมันเยอะใช่ไหมครับ แทนที่เราจะทำแบบนั้นเราทำเป็นผลต่างได้นะครับ ก้อนนี้คือก้อนหน้าเนาะส่วนก้อนนี้คือก้อนหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ถูกต้องไหม หน้าเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วย หน้าบวกหลังได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มีค่าเท่ากับ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งลบหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับคูณด้วย สองศูนย์ศูนย์หนึ่งบวกด้วยหนึ่งเก้าเก้าเก้าได้เลยนะครับ ตัวแรกลบกันได้เท่าไหร่ได้สองนะครับตัวหลังล่ะบวกกันได้เป็น สี่พัน ถ้าพี่บวกเลขผิดบอกได้เลยนะครับ สองคูณสี่พันได้ แปดพัน เออเห็นไหมคิดเลขแบบน้อยมากแค่เอาตัวเลขมาลบกันแค่นี้เอง แล้วก็ตัวเลขมาบวกกันแค่นี้เอง แล้วก็มาคูณกันอ่าดีกว่าเราไปนั่งกดเครื่องคิดเลขเนาะ ทีละตัวทีละตัวแล้วมาลบกันถูกไหมครับ อ่าโอเคแบบฝึกหัดที่หนึ่งเราก็จะประมาณนี้นะครับมีติดใจสงสัยข้อไหนเป็นพิเศษไหม มีแล้วบอกได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีพี่จะขออนุญาตไปต่อนะ